สวัสดีครับผมใช้โคโรไนซิสนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับเกม Killing Floor สอง นะครับ ผมก็ไม่ได้เล่นมาโคตรนานนะ เออจะว่าไปแล้วผมเคยอัดหรือยังว่าเกมนี้ ยังไม่เคยเนี่ย เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรวะ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผม ก็ยังไม่เคยนะสำหรับเกมนี้นะสำหรับอ่า Killing Floor สอง นะ โอเค เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Killing Floor นะ เพราะว่าไม่ได้เล่นมาเป็นชาติเลยฮะสำหรับ Killing Floor สอง หรือ เค เอฟ สอง หรือกำลังฆ่าพื้น สอง ที่เป็นภาคต่อของ เค เอฟ ซี โดยมีผู้คิดค้นเป็นผู้พันซันเดอร์ <laughs> กลับมาที่ เค เอฟ สอง กันต่อนะฮะ โอเค เราจะมาเล่นอะไรดีอะ <laughs> Hell on Earth สิบรอบ แล้วก็ <laughs> อ่ะ <laughs> เอานี้ก็ได้มั้งเอ้ย Objective มันอัปเดตอะไรมาบ้างวะ ไม่อัปเดตที่อะไรมาเลย โห ตายห่า ก็ Object Objective ก็ ผมพูดได้เลยว่าล้างแน่นอนนะ มีแค่ห้าด่าน ถ้าไม่ไม่รวมด่านในเวิร์กช็อปเนาะ โอเค เอาเป็นว่าผมมาเล่น อ่า <laughs> Hell on Earth วันนี้เราจะมาเล่น Hell on Earth โอ้โห ไปเริ่มกัน เฮ้ย ปรากฏการณ์ ปรากฏการณ์ มาแล้ว ได้ยินเสียงเพลงก็มาแล้วนี่ <laughs> มา มาเร็วเร็วเร็วอยากจะเล่นน่ะ อยากจะเล่นผ่อนคลายนะฮะ อยากเล่นผ่อนคลายมากเลยนะสำหรับเกมนี้ เอาเป็นว่าเราจะมาเล่นผ่อนคลายกันนะ <laughs> โอเค เรามาดู perk กัน อ่ะเล่น Survivalist เนี่ยแหละอ่ะถ้าเป็นสายอื่นก็ อาจจะมีเป็นบางสายที่ผมเล่นแล้วจุติ อันนี้จุติเท่าไหร่วะเนี่ย ดูไงวะเนี่ยเชียไม่ได้เล่นนาน โอเค ผมเล่น Survivalist ดีกว่า เพราะว่ามันเลเวลยี่สิบห้าไง จะได้ทำอะไรถูกกับเขาบ้าง เอ่อ เอาอะไรดี ผมว่าเอาอันนี้ก่อน เดี๋ยวขั้นแรก <coughs> อ่ะกูเอาอันนี้ก็ได้ อ่า อันนี้จะเป็น เอา เอาอะไรดี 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 เอาเอานี้ก่อนนะฮะ <laughs> โอเค อันนี้คืออะไรเนี่ย ผมเอาอันนี้ก่อน <laughs> โอเคป่ะ เล่นกันดีกว่านะครับสำหรับเกม Killing Floor สอง โอเค ไปกัน มา <coughs> ผมบอกแล้วผมมาเล่นผ่อนคลาย Hell on Earth อะ <laughs> ผ่อน <laughs> ผ่อนคลายมาเล่นผ่อนคลายแล้วมันเอาอันนี้ไม่กู โอ้เหี้ยโอ้ตายห่าละเฮ้ย เฮ้ย <laughs> ไปไม่เป็นเลย โอ้ตาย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 เราต้องวิ่งกัน โอ้โอ้โอ้เฮ้ย เชียละเชียละเชียละ
Target-rich environment, people!
ไอ้เหี้ยเซต กี่ตัวเนี่ย เซตกี่ตัวครับเซตกี่ตัวนะ เหี้ยเอ้ย เชีย ว้าวว้าวว้าวโหโหฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าเหี้ยเยอะเกินไปละ
Looks good on you.
Slasher อุ้ยมันหันเนี่ย
Knock 'em down.
เนอะเชี่ยออกไป ชิบหาย แล้ว
Cut loose. Gotcha, bastard.
เดี๋ยวเดี๋ยวผมว่ามันแปลกๆไงไม่รู้อ่ะอ่านี่แหละ
All for you. Shit.
โอเคขอบคุณมากไอ้โบ๊ท แล้วกูโดนอ้วกมึง
That's the stuff.
โอ้โห โอ้ยตายห่าละ ผมไม่ได้เล่นมานาน โอ้ยพลาด อุ้ยเฮียผู้ปกครองอ้า อ่าถ้าถ้าถ้าไม่สู้ต้องต้องซุ่ม ทำงี้ไหมไง
You look like shit, mate. Same way old.
โอ้โหแม่งเอ้ย เฮียตัวเฮียอะไรวะเนี่ย นี่แน่ โอ้โห slasher เต็มไปหมดเลย Alpha Quad ว้าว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 
Knock 'em down.
เชื่ย
Way more where that came from.
กันได้กูกันได้ กูกันได้กูกันได้ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันยิ่งกว่า Left four Dead Expert อีกเสียเนี่ย กูกดปุ่มอะไรไม่ถูกกันเนี่ยตอนเนี้ย โอ้ยเฮ้
Never gets old.
อ๋อเฮียนี่ไม่ตายอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย นี่แน่
Gotcha, bastard.
โอ้โหไอเฮียนี่ไอไอผู้ปกครอง
Knock 'em down.
อุ้ยอุ้ย
Blind as a bat here.
อุ้ย Boomer ไอ้บอลสใจเย็นๆมันยิงมันอ้วกใส่ผม โอเคตาย
Can't see.
ตายหาไป อีกตัวนึงวะ
Yeah, gotcha.
ยิงไม่โดนเลยวะ เมื่อกี้น้ำตาเต็มตาเลยเมื่อกี้ไปขยี้ตาแม่งน้ำตาแบบ อะไรบางตากันหมดเลย โอเค ผมต้องประหยัดกระสุนเอาไว้
Gotcha, bastard. Knock 'em down.
โอ้ย เชื่อว่ากดปุ่มเฮียอะไรไม่ถูกอะ ผมชอบไปกดตัว วี ว่ะเฮียทำไมวะ No more room in hell ทุบหัว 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 เอาสักหน่อยไหมอะเข้าตากรรมการ <coughs> มามามึงมึงตัวสุดท้ายละ
There we go.
เอาสักหน่อยไหมอะ
Knock him down!
เอาสักหน่อยไหมฮะ
Gotcha, bastard! Way more where that came from.
เฮ้ยเชี่ย
Time for a bevy?
โอเค
Sure. Get to the part.
โอ้โหแม่งเอ้ย วินาทีสยองขวัญ <laughs> ผมจะซื้อปืนผมจะไม่ใช้
You don't like grenades?
อาวุธระยะประชิดใดๆทั้งสิ้น กูเกือบตายห่าแล้วไหม <laughs> เอาปืนเอาปืนราคาถูกๆแต่ผมต้อง ปืนเฮียอะไรดีวะ เอาช็อตกันก็ได้อะ <laughs> เงินหมดเลย อ่ะเปลี่ยน <coughs> ผมไม่ได้เล่น Hell on Earth มา โคตรนานนะก็ต้องเข้าใจหน่อย
Prepare to repel invaders! You know what they look like. They're bleeding already.
ตั้งแต่เล่นมาผมไม่เคยเล่น Hell on Earth ผ่านสักครั้งอุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยหุ่นยนต์ เอ้ยเอ่อ Stalker แล้วกูทำไมกูต้องมาเล่นด่านนี้ด้วยวะเนี่ย เอาเอาเอายิงพวกตัวเองโง่เอ้ย โอ้ แม่งมาข้างหลังด้วยมันต้องตาไวหน่อย <gasps> ยิงไม่โดน อยู่ดีๆแม่ง slasher กระโดดมาจากไหนวะเนี่ย มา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  โลกำบังแบบไลแฮก <laughs> โอ้ยโอ้ย เหลืออีกตั้งสามสิบตัวเนี่ย Holy shit รู้สึกเล่นเออเออเนี่ยไม่ได้เล่นนาน อืมอืมแล้วก็เผาเกาะกูด้วย อืม ไอ้เฮียนี้ ไอ้ผู้ปกครอง ผู้ปกครอง ผู้ปกครองตายซะ ไม่เอ้ยกูก็จะเกือบตายเพราะไอ้ฮัทเหมือนกัน เฮ้ยมันเผาอุ้ยอุ้ย โอ้แม่งเผากูเลย เจอ เอ็ม พี เจ็ด แล้วพวกมึงตาย โอ้ยเฮียนี่ <laughs> ปิดประตูแม่ง <laughs> ไม่ต้องเข้ามา เฮ้ย เฮ้อฮะฮะ แม่งเอ้ย โอ้ยมันเผากู มันมัน burn มัน burn ใช่ไหม burn เหรอ โอ้แม่งเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระสุนหมด หัวขาดไปซะมึง อืม โอ้ย คางเหลืองเลยกูคางเหลืองเลยชิบหายละ แล้วทำไมกูต้องมาเล่นเฮียเลย โอ้โหเล่นมาแปดนาทีชิบหายละ เพิ่งจะเพิ่งจะเวฟที่สองปืน เอ็ม พี ห้า เนาะ เอ้ย ซื้อแบบไม่คิดเลยเนาะ เงินก็เออกระสุนสามร้อย อาจจะได้อยู่แหละ โอ้โอ Defend the Soul สักหน่อยแล้วกัน มา เพลงที่ผมชอบขึ้นมาแล้ว ไอ้ผู้ปกครองยาไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยนี่ตัวดีไอ้ผู้ปกครอง โอเคมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
Hostiles inbound! Bang on target.
มันเยอะเกินไปฮะ อ๋อเฮียนี่ <laughs> อุ้ยฮัสฮัสฮัสคฮัสคเฮ้ยฮัสค มันอยู่ไม่ได้ผมผมอยู่ไม่ได้ละ
You look like shit, mate! Finally, chance to
โหแม่งเอ้ย มันมันมันวิ่งช้ามาก
There we go.
โอ้ยตัวเฮียอะไรวะ Elite Crawler
Yeah, that was all for you.
โอ้ย โอเคเงินเดือนกูไม่เอาแล้วเฮียเอาชีวิตตัวเองก่อน
Play more with that.
โอ้ยโอ้ยจะตีลังกา ปิดไปแม่งอะ โอ้ตอนนี้ตอนนี้ผมไม่รู้จะทำไงแล้ว
Hostile nearly dead.
ผม <laughs> วิ่งหนีก่อน ไอ้ Crawler เนี่ย
Tear you a new one.
Don't let up now, lads. You're almost free and clear.
And bloody stay dead. Just bloody go! You say something. It's another masterpiece!
โอ้ยโอ้ย หืม ยังมาเกาะกูอีกนะ โอ้ตายห่ามันหนักกว่า Rainbow Six อีกเนี่ย อันนี้แม่งมาเล่น Hell on Earth โอ้ Hell on Earth ชิบหายแล้ว มามามา
Finish the damn thing off!
แล้วมึงก็เดินทะลุประตูเนี่ยไหมนะ มึงเดินทะลุทะลุประตูเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย ชิบหายกูจะไม่ต่อกูจะไม่ตายเพราะมึงเว้ย ปืนเหี้ยอะไรโอ้ปืนพกคู่
Enemies inbound!
นี่ไง
Bullseye!
เอา เอาล้มแล้วก็ซ้ำเอาไม่ได้ไม่ได้
Reloading!
Move it, lads.
โอ เคโอ้โห
The park's open and time is running out.
เฮ้ยเหนื่อย มาผมมาผมจะมาลุ้นนะฮะว่าผมจะเล่น จบไหมถ้าไม่จบผมก็เอาลงอ่ะคือแบบ คือแบบเออได้ผมจะได้อัด Killing Floor ลงช่องสักทีนะพอดีมีเกมนี้ก็มาเล่นแม่งเลย แล้วมึงก็เรียกกูไปเอาเงินเดือนเนี่ยนะโอ้ตายหาละ โอ้เงินเดือนเงินเดือน
Watch it, siren!
ผมผมไม่เอาฮะผมไม่เอา
There ain't more where that came from. The fuck down!
เป็นไงอะ
Direct hit! Pour it on!
โอ้โหตาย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 
And bloody stay dead!
เห็นที่ที่เห็นผมเงียบๆผมผมใช้สมาธิเลย <gasps> ดีเนี่ย โอเค โอ้ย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 อ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้โคตรเชี่ยอ้า เหี้ย โอ้เชี่ยแล้วตากูโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้โหเมื่อกี้ผมกำลังจะเช็ดตาพอดีแบบ นิ้วผมแม่งไปไปจิ้มตาเชี่ยโอ้ยเจ็บ โอ้แม่งเลย fuck มา จะอ้วกใส่กูจังเลยเนี่ย
Just let it chew you up. Time is a bat here.
จัดการกับหุ่นยนต์ก่อนเลยเนี่ย
We've got a siren!
ชิบหายทางตัน ชิบหายละชิบหายแล้วเลือดเหลือสิบเชี่ย ไอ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 ควายตัวไหนฆ่ากูวะ คอลิฟิวอะ ดูมันเดินหน้าตาเฉยเลย โอเคสำหรับ Killing Floor นะมีประมาณนี้นะ โอ้โหมันมันยากเกินไปที่จะเล่นนะสำหรับ Hell on Earth นะเล่นมาสิบห้านาทีคลิปกูไม่ยาวแน่นอนนะ โอเคเอาไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว เดี๋ยวขอไปหน้าหลักก่อน นะฮะโอเคมาหน้าหลักกันเลยนะครับผม คือผม ในอนาคตผมจะมาอัดเกมนี้ฮะโดยการเล่นโหมด Object Objective นะฮะ แต่ละความยากผมขอเล่น Hard นะฮะเพราะว่าเล่น Hell on Earth ก็ไม่น่าจะไหวนะ <laughs> มันไม่มันไม่ใช่ Left four Dead นะเว้ยเออ มันก็จะมาเล่น โหมด Objective นะเพราะว่ามันจะมีด่านอ่าเนี่ยพวกเนี้ย ให้เล่นกันนะฮะมีประมาณห้าด่านนะถ้าดูจริงๆมันมีหกด่าน ถ้ารวมด่านนี้อ่าผมไม่รวมนะเพราะว่ามันเป็นด่านในเวิร์กช็อปเนาะ ผมก็จะมาเล่นกันนะห้าด่าน โอเค โอเคเพราะว่าผมต้องไปแล้วสวัสดีครับ